เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมานะฮะเรื่องของการค้าปลีกบ้านเรานะครับก็มีปัญหาเรื่องของรายใหญ่นะครับแล้วก็รายย่อยๆที่เป็นโชห่วย
ครับ
นะครับกำลังร้องกันมากทีเดียวแล้วก็ทุกคนก็อยากจะมีกติกาที่สามารถอยู่ร่วมกันได้
อืม
อย่างสันติสุขอย่างผาสุกว่าอย่างนั้นเถอะนะครับวันนี้แขกรับเชิญนะฮะดร.เดือนเด่นนิคมบริรักษ์นะครับผู้อำนวยการวิจัยสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับกติกาที่ว่าก็คือกฎหมายค้าปลีก
ใช่ค่ะ
ที่เราพูดกันใช่ไหมอาจารย์ตอนนี้ล้มหายตายจากไปหรือยังฮะกฎหมาย
ยังค่ะฟื้นมาเหมือนซอมบี้มาเรื่อยๆนะเป็นระยะนะคะ
ครับ
ครับ
เริ่มตั้งแต่2545สุด 7-8 ปีแล้วที่เราพยายามจะร่างกฎหมายนี้มานะคะ
โอ้โห ครับ
ครับ
ร่างสุดท้ายคือร่างที่เข้าสมัยรัฐบาลท่านพลเอกสุรยุทธ์นะคะแต่ก็ไม่ผ่านตอนนั้นไม่ผ่าน
อืม
สมัยนั้นเป็นสนช
มีปัญหา ใช่ค่ะสนชไม่ผ่าน
ใช่ไหมฮะ
ตอนนี้กระทรวงพาณิชย์ก็นำร่างนั้นไปทำประชาพิจารณ์เพื่อที่จะดูว่ามีปัญหาประเด็นปัญหาอะไรไหม
ครับ อืม
ซึ่งตอนนี้เท่าที่ทราบก็คือกระทรวงพาณิชย์ได้ดำเนินการทำทุกภาคนะคะ
ครับ
ครับ
ในลงพื้นที่ไปค่อนข้างมากแล้วก็คิดว่าน่าจะทำประชาพิจารณ์เสร็จภายในเร็ววันนี้แล้วก็คงจะต้องนำประเด็นที่ได้รับมาปรับปรุงและจะนำเข้าครม.ค่ะ
อืม
ครับถ้าสมมติว่าใช้ร่างเดิมอาจารย์ได้อ่านดูแล้วอะไรแล้วเนี่ยมันโอเคไหมมันพอจะอยู่ร่วมกันได้ไหม
ค่ะ ดิฉันคิดว่า ร่างที่ดิฉันเห็นก็คือเป็นร่างที่ไปประชาพิจารณ์เท่าที่ฉันทราบก็คือเป็นร่างเดิมที่เข้าสนชนะคะ
ครับ
ครับ
ร่างนั้นยังมีปัญหาค่อนข้างมากนะคะดิฉันคิดว่าสองเรื่อง
อืม
ก็คือหนึ่งร่างนั้นเนี่ยเป็นร่างที่ให้คณะกรรมการค้าปลีกก็คือคนที่ตัดสินใจนะคะในการออกใบอนุญาตในการกำหนดเงื่อนไขในการเปิดร้านเนี่ย
อืม
เป็นมีรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานและมีท่านข้าราชการประจำอีก8ท่านแล้วก็
ครับ
ครับ
ผู้แทนสภาหอการค้าสภาอุตสาหกรรมค้าปลีกอีกประมาณ
อืม
อืม
4-5 ถามมันเป็นการซึ่งเป็นปัญหาเดียวกับร่างเดิมซึ่งเสนอเมื่อเดือนมีนาคม6เดือนก่อนร่างนั้นรัฐบาลเดียวกันนะคะ
อืม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยครม.ก็มีข้อติงว่า คณะกรรมการทำไมมาจากส่วนกลาง
อืม
การตัดสินใจในเรื่องที่จะให้ค้าปลีกมาเปิดหรือไม่เปิดในพื้นที่นั้นเป็นของท้องถิ่นไม่ใช่หรือ
อืม
เออ
อืม
นะคะจากการนี้ฉันก็เคยศึกษากฎหมายค้าปลีกในต่างประเทศเช่นญี่ปุ่นฝรั่งเศสแคนาดาสหรัฐอเมริกาการตัดสินใจส่วนมากจะอยู่กับท้องถิ่น
ครับ อืม
อืม
ไม่ใช่อยู่ที่ส่วนกลาง
อ๋อแต่ของเรานี่เอามาไว้ส่วนกลาง
ครับ
ส่วนกลางเป็นคนตัดสินว่าควรจะเปิดหรือไม่เปิดณท้องถิ่นที่ใดที่หนึ่งดิฉันคิดว่า
อื ม
ตรงนั้นขัดกับเรื่องของการกระจายอำนาจนะคะ
ครับ
แล้วก็ที่สังเกตคือร่างเดิมก็มีเรื่องของท้องถิ่นเช่นกันนะคะแต่ไปแก้มาแต่ก่อนมีเรื่องของคณะกรรมการระดับจังหวัด
ครับ
อืม
แต่ก็ต้องตั้งข้อสังเกตว่าคณะกรรมการระดับจังหวัดก็ต้องถามว่าใครในท้องถิ่นนะ
อืม
อืม
คะจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นหรือคนท้องถิ่นเอง
อืม
ครับ
กฎหมายของเรามักจะร่างไปในทิศทางที่ให้ข้าราชการหรือนักการเมืองเป็นคนตัดสินใจคณะกรรมการไม่ใช่ประชาชนเช่นผู้ว่าเช่น
มีผู้ว่า อะไร อืม
ผู้ที่มีตำแหน่งนะคะแต่อย่างดูอย่างตัวกฎหมายญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเผื่อพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งอยากให้ค้าปลีกเข้าไปตั้งในเมืองซึ่งจริงๆตั้งไม่ได้นะคะ
ครับ
ครับ
ประชาชนในพื้นที่นั้น2 ใน 3ต้องยินยอมประชาชนนะคะไม่ใช่ใครที่มีตำแหน่งนะคะ
อืม
คือทำโพลกันเลยสอบถามกันเลยอ๋อ
ทำโปรกันเลยค่ะดิฉันอยากจะเห็นกฎหมายในลักษณะนั้นให้อำนาจแก่ประชาชนไม่ใช่
ครับ
มีเขียนไม่บ้างไม่ข้อความแบบนี้ในกฎหมายทั้ง
ต้อง
ของไทยมีไหมอาจารย์มีเป็นไปได้ไหม
ร่างไหนที่ว่าของไทย เนี่ยสองฉบับเนี่ยอาจารย์
ไม่มีค่ะเรื่องประชาชนเหรอคะ
อ๋อ
ครับ
ฮะ
เราจะออกมาคือกฎหมายเราคณะกรรมการก็ standard นะคะรัฐมนตรีเป็นประธานข้าราชการประจำเกินครึ่งหนึ่ง
อืม
เออ
ผู้แทนจากสภาหอการค้าสภาอุตสาหกรรมมันเป็นมาตรฐานแล้วก็ลอกกันมาหมดทุกฉบับมันก็จะเป็นอย่างนี้มันจะไม่มีการให้อำนาจ
อืม
คนที่อยู่ในพื้นที่ค่ะ
เพราะตอนนี้ได้ข่าวมาว่าผู้ประกอบการค้าปลีกเนี่ย
เออ
วิ่งกันฝุ่นตลบเลย
ทำไม
อยากจะเข้าไปมีส่วนร่วม
นึกว่าจะไปลงซีเกมที่ประเทศลาว
เออแหมนึกว่าจะไปลงแข่งขันประเภทนั้นไม่ใช่อะอยากจะเข้าไปมีส่วน
เออ
ค่ะ
ร่วมเข้าไป ช่วยปรับแก้มั่งอะไรเงี้ยนะตามความเห็นของเขานะแล้วก็หรือว่าอาจจะไปร่วมเป็นกรรมการส่งตัวแทนอะไรเข้าไปในการพิจารณา
อืม อ๋อ ห้างยักษ์ใหญ่ใช่ไหมฮะ
ทีนี้
อืม
อย่างนี้เนี่ยรายเล็กๆจริงๆเนี่ยเขาจะมีสิทธิ์มีเสียงอะไรยังไงเป็นไปได้ไหมอาจารย์
รายย่อยจริงๆในตัวคณะกรรมการก็บอกจะมีเขียนว่าเป็นผู้แทนค้าปลีกหรือค้าส่งจำนวน2คน
อืม ครับ
ค่ะแต่ก็คณะรัฐมนตรีเป็นคนแต่งตั้งเองละค่ะคือจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องของการเมืองเยอะก็คือรัฐมนตรี
อ๋อ
อืม
ก็เป็นคนเลือกมาว่าใครจะเป็นใครก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวแทนผู้ประกอบการรายย่อยจริงๆหรือเปล่า
ครับ
ครับ
หรือจะเป็นซัพพลายเออร์อันนี้ก็เป็นปัญหาค่ะดิฉัน
อืม
อืม
คิดว่า
ฮะ
ดิฉันก็ไม่แปลกใจที่ผู้ประกอบการวิ่งกันเยอะเพราะว่าถ้ากฎหมายนี้ออกมาเนี่ยเขาเดือดร้อนเยอะนะคะ
อืม
ครับ
ดิฉันไม่ได้บอกว่ากฎหมายไม่ควรออกมาดิฉันกำลังจะบอกว่าคณะกรรมการชุดนี้มีอำนาจเยอะมาก
อืม
อืม
และมีดุลพินิจอย่างกว้างขวาง
ครับ
ออกกฎอะไรก็ได้นะคะคือไม่ได้กฎหมายไม่ได้บอกว่าคุณออกได้เฉพาะเรื่องเวลาเรื่องสถานที่และเงื่อนไขอื่นๆอื่นๆนี่ไม่รู้อะไร
อืม อืม
โอ้คำว่าอื่นๆนี่มันครอบจักรวาลเลยนะ
บ้าง อยากจะสร้างเงื่อนไขอะไรก็ได้นะคะ
ครับ
ครับ
ก็อันนี้ฉันเห็นว่าเป็นปลายเปิดดังนั้น
อืม
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเขียนไว้ว่าผู้ประกอบการที่มีที่พื้นที่เกิน1,000 ตารางเมตรมีรายได้หมูก็ต้องมาขอใบอนุญาตหมดดังนั้นต่อไปนี้เนี่ย Central Department Robinson 7-Eleven แฟรนไชส์ทั้งหมดจะเปิดต้องขออนุญาต
อืม
อืม
ดิฉันก็ไม่ค่อยที่เป็นผู้ประกอบการการขออนุญาตนี้ท่านก็คงทราบเขาไม่ค่อย
อืม
ครับ
สบายใจ
ครับ
ครับ
ถ้ากฎเกณฑ์มันไม่ชัด
อืม
แต่ถ้าแบบปล่อยเหมือนเดิมไม่ต้องขออนุญาตก็เปิดได้ตามมันก็จะกลายเป็นว่าก็ไม่มีคนไปจัดระเบียบอีกสิอาจารย์
ค่ะดิฉันคิดว่าจริงๆแล้วต้องถามว่าไอ้เรื่องค้าปลีกในต่างประเทศเขาจัดระเบียบกันอย่างไร
ครับ
อืม
นะคะคำตอบก็คือเขาใช้ผังเมืองกับควบคุมอาคาร
อ๋อ
ทำให้มีพื้นที่แบ่งกินมันได้ก็คือว่าถ้าเกิดคุณไม่ให้ค้าปลีกไปอยู่ในเมืองใหญ่
อืม
เขาไปกับข้างนอกมันก็แบ่งพื้นที่ทำกินได้ระหว่างรายย่อยที่อยู่ในเมือง
อืม ครับ
กับรายใหญ่ที่อยู่นอกเมืองนะคะคงไปต่างประเทศคงทราบจะไปวอลมาร์ทไม่ได้อยู่กลางเมือง
ครับ
โอ้โหขับรถไปไกลมาก
อืม
ใช่ค่ะดังนั้นมันก็มีพื้นที่ทำกินกันใช่ไหมคะ
เลย ครับ
แต่เมืองไทยความล้มเหลวของเรื่องควบคุมอาคารและผังเมืองทำให้รายใหญ่เข้ามาอยู่ตรงกลางเมือง
เต็มไปหมดแล้ว
ก็เลยไม่มีการแบ่งพื้นที่ทำกินมันก็เลยเป็นปัญหา
อืม
แล้วนอกจากรายใหญ่จะไปอยู่กลางเมืองด้วยนะฮะ รายใหญ่ยังอยู่เข้าซอยด้วยเพราะว่ารายใหญ่นี่ไปย่อขนาดลงเข้าซอยแต่ว่าวิธีการบริหารจัดการก็เหมือนกับรายใหญ่เป๊ะเพราะว่าเป็นคล้ายๆเป็นแบบจำลองแต่เล็กลง
ค่ะ
อืม
ใช่ใช่
จะแก้อย่างไง
คือ เรื่องก็พื้นที่ถ้าเผื่อเราไปสร้างกฎบอกว่าห้ามเกินกี่ตารางเมตรสร้างต้องอยู่กี่กิโลเมตรจากทางหลวงก็เขาก็ย่อส่วนให้มันต่ำกว่าเกณฑ์นะคะ
อืม ครับ
เรื่องของการย่อส่วนเป็นรายย่อยนี่คงทำอะไรไม่ได้เพราะว่าหลักแล้วเราไม่อยากให้รายใหญ่เข้ามานะคะตามหลักในต่างประเทศเนี่ยไม่ให้อยู่ในเมืองเพราะเรื่องรถติด
อืม
หลักๆเลยนะคะ
ครับ
อืม
ว่าคุณจะมาอยู่ซอยเล็กๆแล้วคุณก็มาสองเรื่องผังเมืองเป็นที่อยู่ของคนอาศัยของคนคุณจะเอาร้านใหญ่มาใส่เนี่ยมันไม่ได้นะคะ
อ๋อเขาเน้นว่าเขาป้องกันรถติด
ครับ
รถติดนี่เรื่องใหญ่เลยค่ะ
ไม่ ได้เพราะว่าห่วงอาชีพของรายเล็กรายน้อยมันคนละเป้าหมายกัน
ก็ มันคงผสมผสานแต่มันก็ออกมาเป็นทางบวกทั้งสองด้าน
อืม
อืม
คือรถก็ไม่ติดแล้วคุณก็ไม่อยู่ในพื้นที่ที่คุณไม่ควรจะอยู่
ครับ
ครับ
อืม
นะคะก็เป็นแล้วก็คุณก็ไม่แย่งรายย่อยด้วย
อืม
คือมันไปด้วยกัน
อืม
พอไอ้ตรงเรื่องรถติดตอนนี้เราก็เลยมีปัญหาทุกอย่างรถก็ติดรายย่อยก็ตาย
ครับ
ครับ
เพราะว่าผังเมืองเราใช้ไม่ได้ค่ะ
ครับนอกจากประเด็นเรื่องที่มีการให้อำนาจคณะกรรมการที่มากจนเกินไปแล้วในเนื้อหาสาระของร่างกฎหมายที่อาจารย์ไปดูมามีประเด็นอื่นที่น่าเป็นห่วงอีกไหมฮะ
ครับ
ดิฉันคิดว่าเนื่องจากมันมีรายละเอียดค่อนข้างน้อยก็คือตั้งคณะกรรมการชุดนี้ขึ้นมาแล้วก็คณะกรรมการชุดนี้จะเป็นคนออกใบอนุญาต
ครับ อืม
อืม
และจะเป็นคนกำหนดเงื่อนไขใบอนุญาต
ครับ
นะคะดังนั้นก็เขียนไว้แค่นี้แหละค่ะ
อืม
อืม
ดิฉันก็ไม่รู้จะวิเคราะห์อย่างไรก็คือไม่ได้บอกรายละเอียด
คือเปิดกว้างมากเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะว่าจะมีกฎระเบียบอะไรบ้าง
อืม
ครับ
ก็ส่วนมากที่ดิฉันก็เคยระดมความคิดเห็นของผู้ประกอบการว่าเห็นอย่างไรกับร่างนี้ส่วนมากก็เป็นห่วงในเรื่องของการใช้อำนาจดุลพินิจเป็นหลัก
อืม
อืม
ว่าเขาถ้าเกิดมันชัดเจนเขาไม่เป็นไรถ้าเกิดคุณมีเกณฑ์ชัดเจนว่าถ้าเกิดอย่างนี้อย่างนี้นะคุณเข้ามาคุณขอใบอนุญาตคุณต้องปฏิบัติตามเรื่องของการเปิดปิดเรื่องของเวลาเรื่องของอะไรเนี่ย
ครับ
ก็ไม่เป็นไรแต่ตรงนี้มันปลายเปิดไม่รู้จะมีเงื่อนไขอะไรที่เข้ามาในใบอนุญาตบ้าง
ครับ คณะกรรมการก็อาจจะบอกว่าก็กฎหมายผ่านก่อนเอากฎหมายผ่านก่อนแล้วไปเขียนระเบียบทีหลัง หรืออาจารย์อยากเห็นว่าเขียนไว้ในกฎหมายฉบับนี้เลยดีกว่าเอาให้ชัดๆให้เห็นกันมาเขียนทีหลังนี่มันกลับลำบาก
อันอย่างที่คุณกำภูว่าประเด็นแรกเป็นความคิดของคนที่ร่างกฎหมายส่วนมากในประเทศไทยนะคะ
ครับ
ที่เห็นว่าเรายังไม่อยากจะคิดรายละเอียดหรอกออกมันไปก่อน ก็คุณดูกฎหมายแข่งขันทางการค้าสิคะคิดอย่างเงี้ยออกมันไปก่อน
อืม
แล้วไม่มีการออกเกณฑ์ของมีการมีอำนาจเหนือตลาดบอกให้กรรมการไปทำกันเองใช้เวลาเกือบ10
ครับ
ปีค่ะก็จะออก
อืม
ไม่มีเกณฑ์เป็น10 ปีแล้วยังมีเกณฑ์อื่นที่ยังไม่ได้ออกเนี่ยฮะ
ครับ
นี่แหละเป็นตัวอย่างว่าถ้าเกิดไม่คิดให้รอบคอบและผลักมันออกไปเนี่ย ถ้าเกิดมีการวิ่งเต้นในช่วงนั้นแล้วก็เป็นการเปิดโอกาสให้วิ่งเต้นทันทีใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
คุณจะออกเกณฑ์มาให้ประโยชน์ใครอย่างไรคราวนี้ก็ฝุ่นตลบกันไปละค่ะดีไม่ดีออกได้หรือไม่ได้ก็ไม่ทราบและผลประโยชน์ของใคร
ครับ
นั้นคิดว่ารายละเอียดทุกอย่างเนี่ยมันมีผลได้ผลเสีย
ครับ
ดังนั้นมันควรจะเข้ากระบวนการนิติบัญญัติซึ่งจะมีความโปร่งใสมากกว่าที่คณะกรรมการหรือออกเป็นกฎกระทรวงไปกุ๊กกิ๊กกันเองในระดับกระทรวงค่ะ
ครับโดยสรุปอาจารย์เห็นด้วยไหมที่อยากจะให้มีกฎหมายฉบับนี้อยากให้มีไหมฮะ
ดิฉันคิดว่านะคะหนึ่งดิฉันคิดว่าน่าจะไปดูกฎหมายผังเมืองและควบคุมอาคารว่าทำไมมัน ไม่ใช้ไม่ได้จริงๆมันควรจะใช้ได้
อืม
ทำไม
ถ้าใช้ไม่ได้ก็เลิกไป
หรือแก้คือ
ใช่ไหมมีอยู่ไว้ทำไมใช่ไหม
เออเออ
ก็มีคนวิเคราะห์จุดอ่อนมากมายแต่ก็ยังไม่แก้
ครับ
อืม
เช่นว่าจะต้องออกเป็นพระราชบัญญัติถ้าเกิดจะมีผังเมืองเฉพาะ
อืม
ทุกพื้นที่เลยนะคะออกเป็นพระราชบัญญัติโอ้โหมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับ
ฮะ
หรือเปิดให้ท้องถิ่นสามารถยกเว้นตั้งเงื่อนไขที่มันขัดกับกฎหมายกลางได้อะไรเงี้ยคือมันมีปลีกย่อยค่อนข้างมากอะค่ะ
อืม ครับ
อืม
ที่ฉันคิดว่าถือไปแก้ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นแก้ปัญหาที่แท้จริงและจะแบ่งพื้นที่ทำกินได้
อืม
อืม
ระหว่างรายใหญ่กับรายย่อย
โดยไม่ต้องมีกฎหมายฉบับนี้ด้วยซ้ำไป
ซึ่งไม่รู้เกณฑ์อะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ก็คือว่าแทนที่
อืม
เออ
จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งเราจะบอกว่าคุณตั้งได้หรือคุณตั้งไม่ได้แล้วแต่ว่าฉันจะรู้สึกยังไงโดยคำนึงถึงวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่นโอ้ยฉันก็ไม่รู้ว่าวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่นมัน
นั่นสิฮะ
อะไรกัน
76จังหวัดจะให้กรรมการกลางชุดเดียวไปนั่งพิจารณา
ค่ะฉันอยากทราบว่าท่านกรรมการชุดนี้จะรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่นหรือสภาพแวดล้อมของท้องถิ่นหรือ
เออ ฮะ
ต้องตั้งซูเปอร์แมนเป็นประธาน
ค่ะก็คงคิดว่าเป็นอย่างนี้
นะฮะ
ครับ
นะ
อืม
เอาละครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์นะฮะได้ประโยชน์มากทีเดียวนะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
พักสักครู่นะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาครับ